เดือนกรกฎาคมก็จะเข้าสู่ในส่วนของการลงทะเบียนรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ตอนนี้เคาะในส่วนของการใช้จ่ายออกมาแล้วนะคะคุณผู้ชมและที่สำคัญค่ะ ใครที่รอคอยในเรื่องของการซื้อโทรศัพท์มือถือมีความชัดเจนสรุปชัดเจนอนุมัติแล้วก็เคาะออกมาแล้ว สบายใจได้ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ได้รับสิทธิ์ในการใช้จ่ายดิจิทัลวอลเล็ตแล้วก็เป็นหมวดสินค้าที่มีความจำเป็น ตรงความต้องการสำหรับพี่น้องประชาชนสำหรับใครที่อยากได้โทรศัพท์มือถือ วันนี้มีความชัดเจนมาฝากคุณผู้ชมและที่สำคัญค่ะ เริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สิงหาคมแล้วก็กันยายนเดือนในเดือนหนึ่งวันใดวันหนึ่งนะคะ ทางรัฐบาลจะประกาศออกมาเลยว่าให้พี่น้องประชาชนทั้งภาคประชาชน และก็ร้านค้าเข้าร่วมโครงการ คนเก่าไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ เพราะว่าเคยรับสิทธิ์ผ่านโครงการมาตรการช่วยเหลือจากทางภาครัฐมาแล้ว เพียงแต่ท่านกดยืนยันสิทธิ์รับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทเท่านั้น ส่วนคนใหม่ที่ไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนนะคะ ต้องลงทะเบียนใหม่แล้วก็ยืนยันตัวตนใหม่ผ่านระบบ eKYC ด้วยค่ะ ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปติดตาม อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลย หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศวันนี้นันก็ยังคงเกาะติด ในเรื่องของการเดินหน้าแจกเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ซึ่งท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังท่านก็ออกมาเปิดเผยข้อมูลข่าวสารล่าสุด เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2567 นะคะว่า ตอนนี้ใครที่รอคอยในส่วนของหมวดสินค้าประเภท โทรศัพท์มือถือ และเครื่องใช้ไฟฟ้าข้อออกมาจากคณะอนุกรรมการแจกเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทว่าสามารถดำเนินการซื้อได้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะดิจิทัลวอลเล็ตโดยโทรศัพท์มือถือเป็นหมวดสินค้าที่มีความจำเป็น และต่อยอดสำหรับพี่น้องประชาชนได้ความพร้อมเงิน 10,000 ซื้อโทรศัพท์ได้นั่นเองค่ะคุณผู้ชม ส่วนรายละเอียดในการแจกเงินนะคะยังคงหลักเกณฑ์เดิมไทม์ไลน์เดิมก็คือจะเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่ไตรมาสที่ 3 ก็คือเดือนกรกฎาคมสิงหาคม แล้วก็กันยายนเดือนใดเดือนหนึ่งวันไหนวันหนึ่งนะคะ ที่ทางรัฐบาลจะเป็นคนระบุออกมาค่ะ เพราะฉะนั้นเตรียมความพร้อมรอไว้เลยค่ะ ในส่วนของการแจกเงินเงินจะถึงมือพี่น้องประชาชน ในไตรมาสที่ 4 เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2567 เป็นต้นไป รัฐบาลจะแจ้งชัดออกมาเองนะคะว่าวันไหนจะมีการแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชน ไม่มีการแบ่งแยกว่าใครจะได้รับสิทธิ์ก่อน ทุกคนที่ได้รับสิทธิ์ผ่านเกณฑ์ 50 ล้านคน จะได้เงินก้อนเดียว 10,000 บาท แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจพร้อมกันทั่วประเทศค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคุณผู้ชมเลยค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ